สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดเนาะหมิวนะคะ ก็วันเสาร์เมื่อวานนะก็ไปทำงานวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ก็ พาเพื่อนๆมากินยำวุ้นเส้นค่ะ ที่จริงมันเยอะมากเลยนะหมิวแบ่งไว้ <laughs> กลัวกินไม่หมด ตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงแล้ว มิกะยังไม่ยังไม่ตื่นเลย โมเดอร์เมียบองโปนเดอร์ งานในงานตืดก็นำมาโฮม ก็ไม่ได้ยังเธอเลย ข้างนอกมืดมากเลยนะคะ ผักกรอบๆ มาจ้า ยำวุ้นเส้นแบบแห้งๆอ่ะคล้ายๆยำขนมจีนนะ เนี่ย ใส่หอยเชอรี่ด้วย ผักคะน้าสดๆ มันไม่สดหรอก <laughs> ซื้อมาจากร้านไทยนะมันลดราคาเหลือเหลือหนึ่งยูโรซื้อมาสองแพ็คผัด หมูกรอบไปแล้วนะคะแพ็คหนึ่ง <laughs> ลิปสติกเปื้อน เมื่อวานมิกะนะคะไปออกกำลังกายเนาะ ออกกำลังกายยังไงไม่รู้นะคะโทรศัพท์แตกเลย ไม่มีโทรศัพท์ใช้ วันนี้จะพาไปซื้อใหม่ จะไปดูใหม่นะคะ ข้อมูลในโทรศัพท์ก็หายหมดนะ ว่ามันละเอียดเลยอะ เนี่ยเมย์ไปซื้อกระเทียมดองมาแล้วนะคะ ที่ฟินแลนด์นะมันเป็นแบบเนี้ย อืม เปรี้ยวๆดีนะ อย่าลืมเด้อถ้าใครสนใจนมผึ้งนะ ทักแชทเลยนะจ๊ะทักไลน์เลยนะ add ไลน์นะคะ ที่ฟินแลนด์แบ่งขายแล้วนะคะร้อยยี่สิบเม็ด ยี่สิบห้ายูโรส่งฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบเม็ดทานได้สี่เดือน แบ่งขาย เมื่อวานไปออกกำลังกาย ไม่ได้ไปนานเหนื่อยมาก เผ็ดฮอร์ หนู มิวว่าสั่งขนมครกเขานะคะ เขาบอกว่าส่งไม่ได้เพราะว่า ไอ้ตรงหน้ากะทิมันบูด ก็เลยเออไม่ได้สั่ง คนไทยในฟินแลนด์นั่นแหละ เผ็ดสะใจดีนะ กุ้งยั่วๆเออฮอร์ทางไหน ติดบานละเหรอเลย พริกเขาเผ็ดมากเลย กระเทียม เปรี้ยวๆ กลิ่นแรงนะคะ กินเสร็จต้องไปแปรงฟัน ฝรั่งวิ่งหนี ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ ช่วงนี้ก็หนาวแล้วนะคะ ที่ฟินแลนด์เนาะ เริ่มหนาวแล้ว เผ็ดมาก ไม่รู้จะกินหมดไหมเนี่ย แก่แล้ว ฮอ ฮอแปลว่าเผ็ดนะคะภาษาเขมร เอา หลุด เมื่อวานทำปลาราดพริกนะคะ ให้มิกะกิน แต่ไม่ได้ทำคลิป ออกกำลังกายเสร็จ ห้าหกโมงเย็นแล้วไปส่งของด้วยนะ นัดรับอะค่ะ มิวก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะ ที่ใครที่เข้ามาอุดหนุนสินค้าเรานะไอ้นมผึ้งนะ ที่ไทยพร้อมส่งนะคะ มีกระปุกเล็กกับกระปุกใหญ่ ที่ฟินแลนด์มีแค่กระปุกใหญ่แต่มีว่าแบ่งขายด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบเม็ด ยี่สิบห้ายูโร รวมส่ง แต่ถ้าประเทศอื่นเนี้ย บวกเพิ่มอีก สิบสอง ยูโรนะ อย่างเช่นสวีเดน เดนมาร์ก ฝรั่งเศสว่าอะไรเงี้ยนะคะ มีนอร์เวย์กับอเมริกา สวิตเซอร์แลนด์อะไรเงี้ย ค่าส่งแพงมากเลย ก็งงมากเหมือนกันนะ ในฟินแลนด์ส่งฟรี หกสิบห้า ยูโร ถ้าเป็นคะน้าแบบสดๆกรอบๆนะอร่อยนะ หอยเชอรี่ ฮอร์คลัง เผ็ดมาก ไปต่อไม่ไหวแล้วค่ะ ขอยุติ การกินยกธง เผ็ดคัก เผ็ดคัก กินต่อไปไหวแล้ว พี่น้องเอ้ย ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะยกธง ยกธงขาวแล้ว เผ็ดมากไปแล้วจ้า